คันไผยังบ่ทันได้ลองสูตรนี้ให้ไปลองเลยนะคะ นี่คือสูตรซอยเผาผลาญไขมันสูตรเด็ดของข่อยกินคู่มื้อก่อนที่สิไปออกกำลังกายประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ถ้าไผอยากได้สูตรแบบละเอียดนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างใต้หรือทักมาหาข่อยได้เลยค่ะอ่ะ กินแล้วก็มาออกกำลังกายนะคะ ถ้าในคลิปนี้บอกเลยว่าเน้นหน้าท้องนะ และกับปิดท้ายด้วยก้น เอาง่ายๆนะ มันคือท่าที่ข่อยใส่ออกกำลังกายประจำค่ะ เพราะข่อยสิออกกำลังกายหน้าท้องซะก่อน พอออกหน้าท้องเสร็จแล้วข่อยสิปิดท้ายด้วยท่าเล่นขาเล่นก้นค่ะ full body นะแต่ละมื้อ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ มักสิทักมาถามว่าออกกำลังกายอยากลดหน้าท้องก็ออกแค่หน้าท้องแม่นบ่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 ค่ะ คือเฮาต้องเล่นแบบทั่วกระโตนะคะ มันจังสิเห็นผลดีและเห็นผลเร็ว เพราะยามไขมันมันลดมันบ่ได้ลดแค่ในจุดเดียวนะ มันลดทั่วกระโตนะคะ คุณขาก็คือออกเนี่ยต้องออกแบบทั่วกระโตนะ ออกเนี่ยบางอย่างเนี่ยท่าที่ข่อยพาเล่นเนี่ยมันเป็นท่าลดหน้าท้องจริงแต่มันก็ได้แบบเกือบที่สิทั่วกระโตเลยนะ แขนก็ได้หัวไหล่ก็ได้แกนกลางกระโตหน้าท้องค่ะ คือได้หลายส่วนเลยค่ะท่าเนี่ยมันเลยเป็นท่าที่ข่อยมักเล่น เล่นเกือบคุ้มมือ เพราะเป็นท่าที่มันเล่นแล้วมันโดน มันเห็นผลเร็วนะสำหรับข่อยท่าพวกที่ใช้แกนกลางกระโตเป็นหลัก แต่ท่าเนี้ยมันสิโดนหน้าท้องข้างใต้ดีค่ะ ลองไปเล่นเบิ่งนะ ท่า ท่าที่เอามือค้ำพื้นข้างหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่สิถึกหน้าท้องทางใต้ดีขนาดเลยค่ะ เนี่ย อย่างท่าทีบเนี่ยกะมันสิโดนหน้าท้องทางใต้เนี่ย ข่อยสิมักเล่นท่าที่ใช้แกนกลางกระโตเป็นหลัก แล้วก็เอามือค้ำพื้น แล้วก็นั่งถีบขาออกไปแบบเนี้ย มันสิโดนหน้าท้องข้างล่างดีมากเลย ท่าพวกเนี้ยเอาลองไปเล่นตามกันได้เลยนะ อาจสิยากแน่จังน้อยสำหรับคนที่เริ่มต้นกะค่อยๆลองเล่นไป ถ้าท่าเนี้ยนะคน คนเริ่มต้นน่ะสิเล่นยากหรือคนน้ำหนักกระตูหลายนะเล่นยากกะให้นอนลงกับพื้นก็ได้นะคะ เอา เอามือค้ำพื้นไว้แบบนี้ก็ได้ เอาศอกค้ำพื้นเนาะ มันก็สิเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองเบิ่งค่ะ ค่อยๆฝึกเล่นกันไป จากนั้นค่อยสิมาต่อด้วยท่าก้นค่ะ ก้นกระถีบขาขึ้นไปข้างหลังแบบนี้ อันนี้หลายๆคนมักสิเฮ็ดผิดนะคะ ให้ล็อกกระตูเฮาไว้นะ ล็อกกระตูเฮาไว้เลย อย่า อย่าแบบอ่าหลายคนสิเห็นแบบแอ่นนะ กระดกไปกระดกมาแบบนั้นบ่แม่นนะคะ อ่ะ เว้าไปก็คืดไปนะคะ อ่ะ ต้องขออภัยมีช่วงติดขัดแน่ <laughs> อ่ะ อันนี้ถีบขาออกทางข้างนะคะ เสียงลูกก็ยังดังในจักน้อยนะคะ ถีบขาออกไปทางข้างสะบัดออกไปตรงนี้นะ ถ้าไผที่แบบไขมันทางหลังหลายๆอ่ะ ทางหลังขาเฮาน่ะหลายๆน่ะ บอกเลยว่าโดนขนาดนักเลยค่ะ และก็โดนก้นดีมาก ท่านี้ลงไปเล่นตามได้เลยนะ ข่อยแนะนำให้เล่นท่าละ อ่า สิบห้าถึงยี่สิบเทื่อนะ ท่านับ แต่ถ้าจับเวลากะท่าละ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีเนาะ ส่วนมากข่อยสิมักการจับเวลามากกว่า แต่ถ้าไผบ่มีนาฬิกาก็จับเวลากะใช้เป็นพวกโทรศัพท์หรือว่าใช้การนับก็ได้ค่ะ อันนี้ท่านี่ก็เลิศมากเลยนะ สุเจ้าดีขนาดเลย มันสิถือแก้มก้นขนาดท่าเนี่ย มักไผที่แบบว่าแก้มก้นยุบยุบนะคะ ไปเพิ่มกล้ามเนื้อให้โดยการเล่นท่านี้ก็ได้ และกะท่านี้นะ ถ้าไผหัวเข่าบ่ดีก็ข้ามไปนะคะ ท่านี้บ่ต้องเล่นนะ ถ้าไผเข่ากอกแก๊กเก่งนะคะ ลุกขึ้นมาเนี่ยบีบก้นเข้าไปเก่งนะท้องลองเล่นตามค่อยเลยค่ะ